โน้ตบุ๊กแบบไหนและเหมาะกับสายทำงานโน้ตบุ๊กเยอะไปหมดค่ะที่ขายปัจจุบันนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันไปหมด แต่วันนี้บอกได้เลยเดี๋ยวซีจะพาเลือกแบบไม่อคติ แต่ในแบรนด์นี้บอกได้เลยนะคะว่าคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง Intel Inside My Heart คอมเนี่ยมันก็เหมือนเมียนะคะ บางทีคอมก็หนักเก่าไม่แรง บางทีเล่นก็ติดติดขัดขัดสะดุดค้าง ก็เลยอยากซื้อเครื่องใหม่เพื่อแก้ปัญหา เอางี้นะคะ ง่ายๆก่อนเลยค่ะ เทคนิคในการเลือกคอมพิวเตอร์ดูแค่ดีไซน์ไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะต้องดูเลยเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเลือกผู้หญิงนะคะ ดูที่สเปคหรือเลือกผู้ชายส่วนวิธีการเลือกเครื่องที่เป็นชิปประมวลผล Intel ที่รองรับตัว Project Athena ตัวนี้มองง่ายๆเลยค่ะ มองหาสัญลักษณ์สติกเกอร์ Intel ที่เป็นสีดำติดอยู่ตรงตัวเครื่องแบบนี้ ซึ่งเขียนว่า Intel Engineer for Mobile Performance อยู่ตรงใต้คีย์บอร์ดนี่เลยค่ะ แล้วจะรู้ได้ยังไงให้คุณไปสังเกตสติกเกอร์ Intel Gen สิบ ที่แปะอยู่แต่ถ้าใครเน้นทำงานแล้วก็พกพาสะดวกด้วยให้ดูโน้ตบุ๊กที่สามารถรองรับ Project Athena ของทาง Intel ค่ะ แล้ว Project Athena คืออะไรอะง่ายๆ มันมี หก ข้อที่เป็นมาตรฐานที่ทาง Intel ว่าเอาไว้ ข้อที่ หนึ่ง พกพาง่าย สะดวก สบาย น้ำหนักก็เบา แล้วก็พร้อมใช้งานตลอดเวลา เปิดปุ๊บ จากโหมด sleep หนึ่งวินาทีจะต้องพร้อมใช้งาน ข้อที่ สอง รูปแบบการทำงานนี้มันจะต้องตอบโจทย์ ตอบได้หลายโจทย์เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยจะต้องเป็น two in one ที่สามารถปรับรูปแบบการใช้งานต่างๆได้ เช่น พับเป็นแท็บเล็ต หมุนจอได้หรือถอดจอภาพขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ข้อที่ สาม เรื่องของการประมวลผล ถ้าเรียกว่าเป็น Project Athena นี่ต้องประมวลผลได้อย่างดีเยี่ยม นั่นก็คือชิปประมวลผลที่ใช้เนี่ยต้องเป็น เท็น Gen Intel Core ไอ ไฟว์ หรือ ไอ เซเว่น เป็น RAM ที่ แปด กิก เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก อะไรขึ้นไปแบบนี้ บางรุ่นอาจจะเป็น Optane Memory แบบ เอช สิบ ติดตั้งมาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่ สี่ แบตเตอรี่ต้องประหยัดพลังงานใช้งานไปได้ยาวๆเลย ยาวมากข้อที่ ห้า การเชื่อมต่อต้องดี รองรับการใช้งาน Wi-Fi หก Thunderbolt สาม ไปจนถึง Gigabit แอล ที อี ข้อที่ หก ชิปประมวลผลที่ใช้ต้องรองรับการใช้งานกับ เอ ไอ สิจ๊ะคุณพี่ ซึ่งตอนนี้มีแค่ ซี พี ยู ของทาง Intel เท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ เรียกการทำงานนี้ว่า Intel Deep Learning Boost เอ ไอ ก็มั่นใจว่าถ้าผ่านมาตรฐานเหล่านี้ที่ซีพูดมาเนี่ย เครื่องมันก็ต้องดีในระดับหนึ่งแล้วแหละและนี่คือตัวอย่างเครื่องที่รองรับ Project Athena Acer Spin ไฟว์ เครื่องนี้แหละค่ะ ตัวนี้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์หกห้า จี เจ็ด ตัวนี้เป็นกราฟิกชิปมาอยู่ในตัว ซี พี ยู เลย ซึ่งนั่นคือตัว Iris Plus และแน่นอนค่ะ เป็นกราฟิกชิปที่มีประสิทธิภาพสูงมากตัวหนึ่งเลยทีเดียวค่ะคือคุณบางครั้งเนี่ยนะคะ เราจะมานั่งดูแค่รหัส ซี พี ยู มาดู Core มาดู Thread มาดูแค่การ์ดจอแบบนี้มันไม่ได้นะ อย่าโดนหลอกเราต้องดูจุดประสงค์ในการทำงานของเราด้วยนะจ๊ะ ว่าที่สำคัญเนี่ย ซี พี ยู ตัว Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์หกห้า จี เจ็ด เนี่ยนะคะ เป็น ซี พี ยู ที่มี เอ ไอ Deep Learning ซึ่งแม้จะมี Core กับ Thread น้อยกว่า แต่การมี เอ ไอ นั้นทำให้การทำงานนี้ดีขึ้นทุกอย่างในหลายๆด้าน ทั้งการทำงาน ทั้งการสตรีมวิดีโอ ที่ดูความละเอียดเนี่ย โฟร์ เค ได้โดยที่เครื่องเนี่ยไม่มีการสะดุดใดๆทั้งสิ้น ยิ่งเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการ upscale ภาพต่างๆ ซี พี ยู ที่มี เอ ไอ จะทำการ upscale ได้ดีกว่าเหมือนกับโทรศัพท์มือถือยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่งบางเครื่องที่มีการ์ดจอแยกก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีขนาดนี้ก็ได้ เพราะการ์ดจอส่วนมากจะใช้เล่นเกมเป็นหลัก ถ้าอย่างนั้นจะให้รู้ว่า ซี พี ยู มี เอ ไอ หรือไม่ ดูที่ไหน ให้ดูที่รหัสตัว G และดูต่อท้ายเลยค่ะ ส่วนการทำงานจะทำงานตัดต่อหรือว่าเป็นแค่แบบออฟฟิศทั่วไปที่เรานั่งทำงานกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็น่าจะทำงานได้อย่างไหลลื่น เพราะว่า Intel เขาเป็นพันธมิตรกับแบรนด์ดังๆ อย่างเช่น Adobe Microsoft เพราะฉะนั้นตัวเครื่องก็น่าจะตอบโจทย์มาแล้วกับพวกแบบซอฟต์แวร์ที่โดนใช้เป็นหลัก การทำงานของโปรแกรมก็จะสอดคล้องกับ ซี พี ยู ของ Intel ซึ่งเหมาะกับโปรแกรมของพวกสาย creator ทั้งหลายอะแหละ ขอย้ำถ้าคุณจะต่อแบบบ้าคลั่ง hardcore แบบหนักๆเลยเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าหนักเกินไปอยู่หน่อยนึง เอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาการซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเลยนะคะ อย่าลืมมองหาสติ๊กเกอร์ตัว Intel ที่อยู่ตัวเครื่องที่วันนี้ซีได้บอกทุกคนนะ ส่วนใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กเน่แบตอึดพกง่ายเชื่อมต่อง่าย เป็นเครื่องที่สเปคดีๆ ซีแนะนำโน้ตบุ๊กที่รองรับ Project Athena จำชื่อนี้เอาไว้ค่ะแน่นอนโน้ตบุ๊กเนี่ยนะ ถึงจะปี สองพันยี่สิบ ก็คงจะต้องรีวิวแบบเดิมว่ามันก็ควรจะคงสเปคที่ดี แต่มีความเบา ความบางพกพาได้สะดวกแบตเตอรี่ใช้ได้อย่างยาวนาน ซึ่งประสิทธิภาพในการประมวลผลเป็นโน้ตบุ๊กก็ต้องทำได้อย่างยอดเยี่ยมไม่อายใคร วันนี้ไม่ได้มาขาย Acer นะคะ แต่ถ้าใครสนใจตัว Acer Spin ไฟว์ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Advice เจ บี Banana ไอ ที City กันได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับ Project Athena ตัวนี้ซีว่าดีไปเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ มีอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ถามเข้ามาได้ผ่านใต้คลิปนี้นะคะ ทั้ง Facebook อย่าลืมไปกดไลค์กันได้ด้วยนะคะ Instagram ไปจนถึง TikTok ของซีนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย Subscribe เขาด้วยนะ